ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับผมอาจารย์ผักครับอาจารย์ทรงพลวิธานวัฒนานะครับสังกัดโรงเรียนการเรือนครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเมนูหมูย่างนะครับสอนวิธีการหมักหมูง่ายๆสำหรับการไป Camping ครับโดยวัตถุดิบที่เราใช้วันนี้นะครับมีสันคอหมูครับ
มีซอสปรุงรส มีน้ำมันหอย น้ำตาลครับ พริกไทยขาว แล้วก็รากผักชีแล้วก็พริกไทยครับ
ครับขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเอารากผักชีมาโขลกเนาะ ทำเหมือนสามเกลอครับมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็เริ่มจากการซอยรากผักชีก่อนนะครับจะได้เวลาโขลกจะได้ง่ายๆเนาะซอยให้เล็กเวลาโขลกจะได้โขลกง่ายครับ หลังจากเราโขลกรากผักชีแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะเอารากผักชีกับกระเทียมมามาโขลกรวมกันเนาะ ครับหลังจากที่เราโขลกรากผักชีกับกระเทียมได้แล้วเนาะผมก็จะมาทำน้ำสำหรับหมักนะครับเราเอาตัว รากผักชีกระเทียมที่เราโขลกไว้เนาะ นี่เราก็เอาน้ำหมักมาเคล้ารวมกันเนาะ ครับขั้นตอนต่อไปเนาะเราก็จะเอาหมูมาหั่นเพื่อที่จะเอามาหมักนะครับโดยหมูที่เราใช้วันนี้นะครับเราใช้สันคอหมูเนาะ หมูที่เราจะเอามาย่างนะครับแนะนำให้เลือกส่วนที่มีไขมันแทรกค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าเราเราย่างเราจะได้ยังนุ่มอยู่นะครับมาปกติเวลาหั่นเนาะถ้าจะเอามาย่างพอชั่นหนึ่งควรจะ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับกำลังสวยเนาะได้ไม่หนาแล้วก็ไม่บางเกินไปนะครับ ถ้ามันติดติ่งแล้วจะจะหั่น butterfly ก็ได้นะไม่ว่าอะไรครับ เวลาหั่นหมูนะครับพยายามตัด ตัดขวางทางเนื้อนะครับตัดขวางทางลายเส้นกล้ามเนื้อเวลาย่างจะได้นุ่มเนาะ พอเราหมักแล้วเนาะ เราก็ใส่ กล่องเก็บความเย็นนะครับเตรียมพร้อมไป Camping ได้เลยครับ